ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันตอน สิบโมงนะคะ วันนี้ก่อนที่จะไปเปิดร้านเปิดอะไรเบลก็ขอออกกำลังกายสักนิดหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าตรงมุมศาลาที่เบลชอบนั่งนะทุกคนตอนนี้ลูกมานั่งไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันก็รกมากแล้วก็ยุงก็เยอะมากๆเลยนะคะ เราเองอ่ะเห็นมันรกอย่างเงี้ยมันก็ทำใจไม่ได้เนาะทุกคนเนาะมันก็สิสะอาดมองนี่ไปหกมองหันหกมองหันก็มาสะอาดมองนี่นะคะ ถ้าหน้าฝนมันก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนค่ะ ด้านหลังของเบลเนะอื้อย่างไปเก็บมะเขือพวงวันนั้นนะยิ่งกว่าเดินเข้าป่าอเมซอนทุกคนค่ะดีนะ ตอนที่เบลเดินเข้าไปอ่ะเบลก็กลัวๆอยู่นะทุกคนมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าก็นั่นแหละ มันไม่มีอะไรมันก็เดินเข้าไปรีบหักรีบอะไรรีบวิ่งออกมาเลยทุกคนหญ้าสูงมาก พอฝนตกลงมาเนี่ยอุ้ยดินเขาชุ่มฉ่ำเนาะหญ้าก็คือแบบชูคอขึ้นมาเยอะมาก มุมเนี้ยที่เราเอาดินเอาหินใส่นะ ขนาดเบลปูผ้ารองวัชพืชกันวัชพืชขึ้นไว้แล้วนะทุกคน ตรงไหนที่มันสามารถชูขึ้นมาได้นางก็จะชูขึ้น ถ้าเราไม่ปูเนี่ยเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ถ้าเราปูไว้มันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจะปูทั้งหมดเลยมันก็มันก็หลายบาทนะทุกคนมันก็เอาเข้ากับปู something แหละ เดี๋ยวเอาตรงไหนที่ว่าเราทำได้เราค่อยแบบว่าค่อยๆทำไปแล้วเพราะว่าเบลเองก็อยากปลูกผักปลูกผลไม้ซะเยอะกว่าเนาะเอาหินเอาหยังมาใส่มันกับอืมมันก็ไม่ได้อีกละเพราะว่าเราก็อยากปลูกมากกว่าอยากเอาหินใส่นะทุกคนเนาะหญ้านี่มันถอนง่าย เวลาที่ฝนตกมานี่ฝนไม่ตกสองวันแล้วหญ้าก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า ดึงออกมาง่ายๆเบลใส่ถุงมือแบบจัดเต็มนะคะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้เข้ามาให้กำลังใจเบลแล้วก็แนะนำเบลหลายๆอย่าง ทั้งเรื่องใส่ถุงมือ ทั้งเรื่องการใช้ชีวิตอะไรอย่างนี้ แม้แต่เจอปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ก็ยังมีพี่ๆให้กำลังใจเบลอยู่เสมอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เบลเองก็ซ้ำนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ มัน พูดยากเนาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแต่เบลเองก็ยังไม่มีข้อสรุปอะไรให้ใครนะคะ ทุกคนยังไม่ได้มีข้อสรุปให้ไผนะคะ เพราะตัวเราเองก็รอเวลาไปขึ้นศาลเหมือนกันอย่างที่เบลบอกทุกคนนั่นแหละเมื่อเมื่อวานเบลก็พาเด็กๆไปนะคะ กลับมาก็มาแวะโลตัสซื้อขนมขนมนะ แต่กับลูกเราก็ไม่ได้พูดอะไรให้เขาฟังหรอกทุกคนค่ะ ถามว่าเจ้าหน้าที่ถามเด็กๆไหม ก็เบลก็ถามเบลซะเยอะเป็นส่วนใหญ่นะคะ ถามลูกอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมากนะคะ ทุกคนแทบจะไม่ได้ถามเลย เพราะว่า เขาก็มองอยู่นะ ดูพฤติกรรมหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ เป็นกลางที่สุดนะทุกคนเนาะไม่ใช่ว่าอาจจะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็เบลก็ดู ทางแล้วแหละมันก็เป็นกลางที่สุดนะคะให้ความเป็นธรรมสำหรับเราด้วยเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละ ถ้าใครเคยขึ้นศาลก็คงจะ รู้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเบลก็เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนที่แบบว่าได้ได้ไปแบบนี้อะไรแบบนี้ไม่เคยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นตั้งแต่อะไรเงี้ยเบลไม่ค่อยแบบว่าไปคุกคีกับอะไรอย่างนี้เลยไม่ค่อยมีแบบเรื่องเล่านอกจากจะแบบว่าเอาตำรวจจับหมวกกันน็อกอะไรเงี้ยอามีหรือว่าอ่าไปจ่ายค่าปรับอยู่ที่โรงพักอย่างนี้ก็มีอ่าประมาณนั้นแต่ว่าเรื่องอื่นน่ะไม่ค่อยสักเท่าไหร่นะคะบ่ค่อยมีนี่ก็คือครั้งแรกเลยนะคะเอามีเข้ามาเราก็สู้ไปนะคะเพื่ออิสรภาพของเราแล้วก็ไม่ให้ใครมาบังคับเราได้ง่ายๆนะคะทุกคนคะเกิดมาเทื่อเดียวไม่รู้ว่าชาติหน้าจะได้เกิดมาอีกไหมบ่ฮู้คือกันว่าชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าแต่ก็ขอใช้ชีวิตอย่างสงบสุขบ้างเถอะนะคะถ้าจะมันจิมีมาแบบนี้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ขึ้นศาลหรือว่าไม่คุยกันด้วยกฎหมายถ้ามาแล้วโวยวายบังคับบังคับบังคับครั้งต่อไปก็จะมาบังคับบังคับบังคับแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะตอนนี้เราอยู่ประเทศไทยนะคะหญิงชายมีสิทธิเท่าเทียมกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยมีสิทธิเท่าเทียมกันผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกนะคะเบลเองไม่เคยกีดกันใครนะคะถ้าเบลกีดกันเบลคือสิบ่ให้เขาเว้าโทรศัพท์นำกันแต่ที่ปิดไว้เพราะอะไรเพราะคุณทำให้เด็กวิตกกังวลแล้วก็เอาเรื่องส่วนตัวมาคุยกับเด็กทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะอันนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะคะเก็บอารมณ์คุณให้ดีก่อนก่อนที่จะมาว่าให้คนอื่นแล้วเจอกันวันที่เก้ากรกฎาคมเบลเองไม่ได้เก่งแต่เบลปกป้องตัวเองนะคะยิ่งพูดยิ่งมันนะเล่าสามปีก็ไม่จบนะเบลไปตั้งแต่เก้าโมงคุยจนถึงอ่าเที่ยงนะทุกคนวันนั้นนะอืมนั่นแหละมันมันยาวมากทุกคนคะนั่นแหละ มันหลายอย่างเนาะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเรื่องพ่อลูกเข้าใจนะทุกคนเข้าใจนั่นแหละอยากจะ ใช้สิทธิ์ความเป็นพ่อนั่นแหละก็ต้องแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นพ่อจริงๆนะคะอันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาบอกมาเนาะให้รู้โดยทั่วกันเบลเองไม่เคยปิดบังอะไรใครอยู่แล้วนะคะเขาเองก็คงจะฟังภาษาเราไม่รู้เรื่องแต่ก็คงจะมีคนที่คอย support เขาเช่นกันนะคะเบลไม่ได้ว่าไม่ได้ห้ามใครหรอกก็เอาที่สบายใจเลยแต่เบลก็ขอปกป้องชีวิตเบลเองด้วยเหมือนกันนะวันไหนที่อารมณ์ค้างๆแบบนี้แหละหญ้าหมดสวนแน่ๆเบลทุกคนถ้าเบลมีเวลาเพิ่มอุ้ยด้านหลังก็คือเบลบ่เบิดพลังแฮงลกแฮงมั่นแฮงลกแฮงมั่นนะคะก็คือนี่แหละอารมณ์เบลกะมาแก้อารมณ์ไม่ได้ไปใช้อารมณ์กับใครนะทุกคนค่ะเบลกะนี่เลยนะได้ยาทำกับข้าวบ้างถูบ้านทำงานบ้างเพื่อที่จะ ระบายอารมณ์ตัวเองนะทุกคนกับมันกะเนาะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอเป็นสิ่งที่เราต้องผ่านมันไปให้ได้เบลก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมเราต้องมาเจออะไรแบบนี้ตัวเราเองก็ไม่เคยคิดที่จะต้องมาเจออะไรแบบนี้แต่บางครั้งสิ่งที่เราปรับปรับปรับอยู่คนเดียวเนี่ยมันมันปรับคนเดียวมันก็ไม่ได้มันต้องปรับทั้งสองในในในที่สุดแล้วอ่ะเราก็ไปปรับคนอื่นไม่ได้อีกแหละเพราะว่าถ้าเขาไม่อยากจะปรับยังไงเขาก็ไม่ปรับเราเองก็ต้องกลับมาปรับตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตของเราไปนะคะทุกคนค่ะเห็นหลายๆคนบอกแบบคุยกันดีๆคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยคือเบลคุยแล้วนะคะพอคุยปุ๊บอัดคลิปเบลลงปั๊บอ่ามันใช่ไหมล่ะถ้าเป็นพี่พี่รู้จะรู้สึกยังไงว่าอ่ะเราพยายามที่จะแบบว่าคุยกันดีๆเบลคุยมาตั้งแต่อุดรแล้วนะทุกคนตั้งแต่รอบนั้นน่ะคือตั้งแต่ไปอุดรเบลก็พาลูกไปนะอันนั้นไม่ได้จบสวยนะคะจบไม่สวยนะเขาก็ให้สถานทูตโทรมาข่มขู่เราอีกนะโทรมาข่มขู่เขาอีกเออหลายอย่างเอออย่างนั้นอย่างนี้เออหลายแนวนั่นแหละทุกคนพอมาจนปัจจุบันนี้ก็ยังข่มขู่กันอยู่เรื่อยๆอันคนนั้นคนนี้โทรมาอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมถึงไม่อย่างนี้อย่างนั้นคือถ้าข่มขู่กันอยู่แบบนี้มันก็ไม่ถูกนั่นแหละมันถึงคุยกันดีๆไม่ได้มันก็เลยต้องจบที่กฎหมายนั่นแหละเบลเองก็ไม่รู้หรอกว่าบทสรุปมันจะเป็นยังไงอันนี้มันจะเป็นยังไงชีวิตเราจะเป็นยังไงเบลก็ไม่รู้แต่ว่าเบลก็อยากจะปกป้องชีวิตเราบ้างแล้วก็ให้ศักดิ์ศรีกับตัวเองบ้างไม่ใช่ให้คนอื่นมาบีบบังคับเราแบบนี้อันนี้ก็พอคร่าวๆก่อนนะคะทุกคนค่ะมันก็ต้องรอวันที่เก้านั่นแหละว่ามันจะเป็นยังไงเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละเบลก็จะพยายามที่จะประคับประคองตัวเองไปให้ได้นะคะทุกคนค่ะเราก็จะแย้งให้มันสุดๆไปเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ปกป้องตัวเองก็ไม่รู้วันไหนเราจะได้ปกป้องตัวเองมันเราก็ยืนมาได้ด้วยตัวเราเองมาตั้งแต่ไหนแต่ไรทำไมเวลาที่เรายอมกับใครคนนึงอ่ะทำไมคนอีกคนต้องมากดขี่ข่มเหงเราตลอดเวลาอันนี้มันก็ไม่ใช่นะคะพูดไปพูดมาเห็นไหมทุกคนค่ะอู้แรงเบลหลายคือยังนี่แรงกระตุ้นเบลหนักแห้งพลังเบลหลายค่ะทุกคนค่ะมือใดเครียดเนี่ยหญ้าเหยื่อต้นมงต้นไม้แปลนเออเติดแล้วเบลจะบอกให้นะถ้าทำอยู่ทั้งวันเนี่ยมึงเอ้ยบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ดูสดใสมากหญ้ามันงามงามนะทุกคนต้นพงต้นพริกของเบลก็เหลืองตายไปหมดแล้วเบลก็เลยเอาออกให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่เพาะพันธุ์กล้าไว้ใหม่เบลซื้อเมล็ดพริกขี้หนูมาแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเบลจะเพาะแล้วก็อ่ามาปลูกนะคะก็มาปลูกมุมเก้าเนี่ยแหละมันรู้สึกว่าก็เกิดดีอยู่เนาะแต่ว่าถ้าหญ้ามันเยอะๆนะต้นมันจะเหลืองแล้วมันถ้าเราไม่ดูแลใส่ใจต้นพริกอ่ะมันค่อนข้างที่จะไม่ออกลูกให้เราเก็บนะคะเบลก็เลยว่าเดี๋ยวเบลจะเฮ็ดใหม่แล้วก็ทำใหม่หมดเลย เบลใช้เวลาอยู่มุมเนี้ยประมาณสองชั่วโมงเลยทุกคนอู้หลายแห้งค่ะทุกคนค่ะเอามือยิ่งกว่าเกี่ยวข้าวอ่ะต้นหญ้าสูงมากแล้วเบลเอาใส่ถุงมือแล้วก็เอาตะขอเกี่ยวเกี่ยวลากลากมันออกมาก็ถือว่ามีมือเสือถอนหญ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะทำงานได้เร็วนะแต่ถ้าเบลใช้จอบใช้เสียมอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างที่จะช้านะคะแล้วก็เราก็ต้องอทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเก็บให้มันเป็นที่เป็นทางเบลก็จะไปกองกองไว้นะทุกคนให้มันถ้ามันไม่ย่อยสลายก็เท่ากับจิบเผามันไล่ยุงนะทุกคนค่ะก็แบบว่าอันเนี้ยไล่ยุงไปเลยเนาะอ๋อก็บอกกันมันมีหลายๆคันบ่เผามันก็จะยุ่งสิตลอดไปนะทุกคนเก็บกวาดออกแล้วแต่กงแต่งกิ่งต้นอ่าเขาเรียกอะไรน้อยหนาของเบลแล้วอันนี้น้อยหนาหนังนะทุกคนต้นเนี้ยแบบว่าหวานบ่หวานแห้งนะนะคะเขาก็ยังออกลูกออกอะไรดีเบลก็แต่งกิ่งให้เขาเนี่ยเขาก็ไม่สูงมากนะทุกคนค่ะเบลเบลเอาหญ้าตรงเนี้ยออกแล้วแล้วทุกคนเบลไปเจอมะม่วงมันแอบอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอู้หน่วยบักใหญ่ทุกคนค่ะแต่ข้างบนอ่ะเบลเห็นแล้วแหละแต่เขาเบลรอให้เขาสุกสุกแก้มแดงๆสักหน่อยเบลก็จะเก็บอันนี้แก้มแดงแล้วนะคะเขาก็จะเก็บมาเหลืออยู่สามหน่วยแหละวันนั้นอ่ะทนายมาอ่าพูดคุยเกี่ยวกับเอกสารเบลก็เลยแบ่งให้ทนายไปกินน้ำนะคะกับกลับบ้านพอดีก็เอาไปแบ่งกันแบ่งกันกินนะคะทุกคนค่ะก็หมดต้นพอดีเพราะว่าลมฝนตกมามันค่อนข้างที่จะกิ่งมันหักแล้วมันล้มลงเลยทุกคนต้นมะม่วงนี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าไม่ค่อยแข็งแรงกิ่งก้านเขาค่อนข้างที่จะหักง่ายถ้าหนักๆหน่อยเนี่ยหักเออาหักนะทุกคนนั่นแหละเราต้องถึงแบบตกแต่งกิ่งเขาให้ดีนะคะถึงเวลาแล้วเราก็ไปอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวทาอาบน้ำทาแป้งปะแป้งทาลิปแดงๆแต่งตัวเลิศๆนะคะแล้วเราก็ออกมาเปิดร้านวันนี้ลมพัดเย็นสบายแห้งนะคะทุกคนเราก็จะมาเปิดร้านไว้ประมาณตอนเที่ยงนะทุกคนค่ะไปเอาน้ำแข็งที่บ้านพี่เตยมาแล้วแล้วก็ จะเปิดร้านนะคะเปิดร้านของเบลก็เปิดอยู่ทุกวันนะทุกคนถ้าวันไหนไม่ได้ไปธุระหรือเงี้ยเบลก็เปิดตอนเย็นไปเลยนะแต่ว่าเบลก็ส่วนใหญ่ก็จะ สิบเอ็ดโมงเที่ยงไม่เกินบ่ายนี้เปิดเปิดประมาณนี้นะคะเท่ากับเปิดร้านไว้ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะอย่างน้อยค่าแรงขั้นต่ำที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็เป็นเงินหมุนในครอบครัวการใช้หรือว่าอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จิตปาถะหลายอย่างเนาะถ้าเรามีรายได้แค่ทางเดียวชีวิตคนเรามันก็ดีแหละถ้ามีรายถ้ามีเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีน้อยมันก็ต้องหาเพิ่มนะถ้าเราอยากจะ support ชีวิตตัวเองให้มันมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราก็ต้องพยายามแล้วก็ขยันให้มันมากขึ้นไม่ใช่ว่าเบลขยันแบบอะไรเงี้ยคือเราก็พยายามที่จะขยันแล้วก็ไม่ไม่ทำให้ตัวเองอ่ะรู้สึกเครียดนะคะยิ่งถ้าเราแบบนั่งอยู่ซื่อๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยเราก็จะเครียดไปเฉยๆสู้เราหาอันนั้นอันนี้ทำดีกว่านะคะเรากะ พยายามที่จะแบบว่าคิดที่ดีสิ่งที่ดีดีกว่านะทุกคนวันนี้เปิดร้านลูกค้าก็บ่ปานใดนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะอึมครึมในจักน้อยลมพัดก็จริงแหละแต่ว่าบรรยากาศมันค่อนอึมครึมแล้ววันนี้ก็มีตลาดด้วยเนาะคนกะสิแน่ละว่าจะมากินยำทุกวันมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะสิมากินทอดลูกชิ้นทุกมื้อก็เป็นไปบ่ได้เขาก็จะต้องหาอันนู้นอันนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวลูกค้าก็จะวนกลับมาเหมือนเดิมถ้าวันไหนเขานึกอยากนะคะบอมคอยมีลูกค้าบันไดแบบก็เก็บกวาดมุมนี้เดี๋ยวเอาพัดลมมาเปิดเลยนะทุกคนแล้วก็ใช้เก้าอี้สีเขียวๆนั่งแล้วก็ถอนหญ้าไปด้วยความจริงนะมุมเนี้ยโอ้โหหญ้าเยอะมากขั้นแห้งเลยค่ะเบลก็เอาหญ้าออกทำไปทำมาก็มืดนะทุกคนส่วนหลังคาตรงเนี้ยศาลาตรงเนี้ยเด็กๆชอบมานั่งนั่งเปนั่งอะไรเนาะถ้าเบลเก็บกวาดออกมันก็จะไม่ค่อยมียุงสักเท่าไหร่แล้วหลังคาตรงเนี้ยฝนตกลงมาแรงๆแล้วก็พวกปลวกพวกอะไรก็กินไม้ไปเยอะไม้ไผ่ก็หักทุกคนเบลก็เลยจะมาแก้ไขตรงนี้สักหน่อยนึงว่าอ่ะมันจะเป็นยังไงเนาะเราแก้ไขได้ไหมแต่เบลคิดว่าคงจะเอาอ่ามันเยอะไปอ่าหลังคาพญานี่เยอะไปเอาออกสักอันก็น่าจะดีนะคะมันจะได้ โปร่งโล่งสบายตอนที่ว่ายายเบลอยู่ทุกคนยายเบลคงจะนั่งอยู่ตรงนี้ตลอดแล้วมันเย็นเพิ่นก็สิกินนอนอยู่นี่เอามุ้งมากางนอนอยู่นี่นะคะนอนกลางวันอย่างเงี้ยแกก็จะไม่อยากให้แดดมันส่องหรือว่าฝนมันสาดเวลาที่แกนั่งอยู่ตรงนี้ก็เลยให้ลูกเขยน่ะเฮ็ดอ่าหลังคาเยอะๆให้แกหน่อยเบลก็เลยเอาออกนะเออเอาออกซะเด้อยายเด้ออย่าว่ากันเด้อเพราะว่าเบลบ่มักอีหยังอึมครึมเบลก็นั่งเฉพาะกันแดดซื่อๆเวลาที่แบบฝนตกหรือฟ้าร้องอะไรเงี้ยเบลก็จะพาลูกเข้าบ้านบ่ได้นั่งอยู่นี่นะคะแต่ว่านั่งตรงนี้นะเย็นนะทุกคนค่ะนั่งอู้ชิลกินหมูกระทะอู้เห็นชิลคักทุกคนค่ะเนี่ยเก็บกวาดออกดีๆบ้านช่องมันก็น่าอยู่เนาะความชีวิตความเป็นอยู่ถ้าเราอยากอยู่แบบไหนอยากใช้ชีวิตยังไงมันอยู่ที่เราเลือกนั่นแหละทุกคนมัน ทุกวันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องจมอยู่กับสิ่งเดียว อ่านี่อยู่กับสิ่งเดียวบอกเลยว่าจิตวิทยาในการใช้ชีวิตจิตวิทยาในการเลี้ยงเด็กหรือการใช้ชีวิตในครอบครัวเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะต้องสมบูรณ์ไปทั้งทั้งหมดอันความไม่สมบูรณ์อาจจะมีความสุขก็ได้ใครจะไปรู้นะคะตัวเองยังไม่ได้เคยแบบว่ากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากับแม่เบลกับพ่อกับแม่เบลสักครั้งส่วนใหญ่เบลก็จะอยู่กับตากับยายเบลก็โตมาได้แล้วก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนผู้ใดได้ล่ะพอเบลมีความรักเบลก็อยากจะ มีชีวิตที่สมบูรณ์นะคะแต่บางครั้งสิ่งที่เราจะต้องเจอเราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกว่าเราจะต้องเจอแบบนี้เราจะต้องเจอแบบนั้นเราจะต้องไปทางนั้นเรากำหนดไม่ได้เพราะว่าสิ่งที่เราเจอเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็ต้องอ่าถ้าเจอแล้วมันก็ต้องแก้ไขแล้วก็ปรับชีวิตของเราไปในทางนั้นให้ได้นะคะบางทีการถอยออกมาตั้งหลักมันก็ดีกว่าที่จะดันทุลังแล้วก็ สู้จนไม่มีแรงสู้นะคะจนเบิดอะไรแต่อยากมันก็ไม่ใช่นะคะคนเรามันต้องไปต่อมันจะหยุดอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ถูกนะคะเพราะชีวิตคนเรามันไม่ได้สิ้นสุดอยู่ที่ว่า ตรงนั้นตรงนั้นอย่างเดียวไม่รู้พรุ่งนี้วันนี้จะตายวันไหนขอแค่เราพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะก้าวออกไปนะ และเบลเองอ่ะก็ไม่ได้แนะนำใครนะเรื่องเนี้ยอยู่ที่ว่าเราตัดสินใจเราใช้ชีวิตของเรานี่แหละนำทางเราเบลก็ไม่ได้แนะนำใครนี่เบลเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเบลเจอประสบการณ์ที่เบลเจออ่ะมันเป็นอย่างนี้ เบลอ่ะไม่ได้แบบว่าแนะนำว่าให้เราเก่งให้เราอย่างเงี้ยทุกคนอยากมีชีวิตครอบครัวที่ดีถ้ามันไม่สุดจริงๆใคร มันจะหอบลูกหอบเต้าหนีมามันก็ไม่ถูกเบลก็พยายามแล้วนะทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเบลพยายามแห้งนะคะเบลพยายามที่จะแม้กลับไปแม้จะมีคำต่อต้านกับทุกคนยังไงก็ตามเบลก็ไปไปเพื่อที่จะให้มันเป็นครอบเป็นครัวมากที่สุดนะคะแต่บางทีเราปรับอยู่คนเดียวคนที่ทรมานที่สุดก็คือเด็กหน่อยสองคนนั่นแหละทุกคนค่ะช่วงวันเกิดเบลเบลก็ขอพรอยู่นะว่าให้ชีวิตเบลสงบสุขด้วยเถิดอะไรอย่างนี้แต่ทำไมมันไม่สุขเลยอ่ะ มันมีแต่ เรื่องท้อเข้ามาตลอดเวลาเบลก็บ่เข้าใจวันหนึ่งมี แปดพัน เรื่องเข้ามาอยู่ในหัวสมองมันเครียดนะ มันแบบว่าอืม เนาะแต่ละอย่างนี่พยายามเราได้ทุกคนค่ะ นั่นแหละบทมันจะสู้คนเรามันก็ไม่ถอยเหมือนกันอย่าดูถูกคำว่าผู้หญิงนะคะเขาเองก็ทุกๆคนน่ะมีแรงที่จะสู้ในแบบของตัวเองแล้วปัจจุบันเนี้ยมันไม่ใช่ยุคโบราณไงมันเป็นยุคใหม่สองพันห้าแล้ว สองพันยี่สิบห้าแล้ว เราก็ต้องมีชีวิตที่ใหม่ๆมันไม่ใช่ว่าจะต้องไปจมปักอยู่กับจุดเดิมนะคะ ถ้าบ้านเรามีกฎหมายเบลก็อยากจะให้กฎหมายช่วยเบลด้วยนะว่าเบลจะไม่ถูกเขาบังคับและกดขี่ข่มเหงอีกวันนี้ก็จัดบ้านจนมืดจนค่ำอีกแล้วทุกคนค่ะคันได้เฮ็ดก็หยุดบ่ได้อีหลีถ้าได้ทำอะไรแล้วมันก็หยุดบ่ได้ทุกคนค่ะยิ่งทำความสะอาดบ้านน่ะทำไปทำมายิ่งสนุกยิ่งแห้งเฮ็ดแห้งแบบว่าอยากเฮ็ดหมองนั่นอยากจับหมองนี่เออทำไปมันจนนี่แหละเบลก็เก็บของเก็บขยะเก็บขวดน้ำอะไรเงี้ยอันไหนที่ไม่ใช้แล้วเบลก็จะไปเก็บไว้อย่างเช่นอ่างอ่างที่ว่าเด็กๆเล่นน้ำสงกรานต์ค่อยเอาออกมาใหม่เบลก็พับเก็บไว้เดี๋ยวเอาไปใส่กล่องไว้นะคะเขาก็จะเก็บไว้อย่างดีนะเพราะว่าอันเนี้ย พี เอฟ ซี ซื้อให้น้องอดินกับอนาขอบคุณมากๆเลยนะคะเบลก็เก็บไว้อย่างดีปืนฉีดนกฉีดน้ำอย่างเงี้ยเบลก็เก็บไว้นะทุกคนนะเก็บไว้ให้เด็กหน่อยเล่นปีหน้าปัดกวาดเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนเบลก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ล้างแขนล้างขาออกดีๆเพราะว่าคันซะเหลือเกินนะทุกคนล้างแขนล้างขาออกกับพ่อเพราะว่าเบลก็ยังเปิดร้านไว้อยู่นะคะมาอ่า ลั่นออเดอร์ให้ลูกค้าในจักหน่อยเพราะว่าเบลส่งผักไปให้พี่ เอฟ ซี ใช่ไหมแล้วก็มีมะขามก็จะบอกพี่ เอฟ ซี ว่าส่งของไปแล้วนะอะไรอย่างนี้นะคะกลับมาเบิ่งว่ามีใครสั่งของบ้างก็มีมีทักมาบ้างนะคะแต่ว่าช่วงนี้ออนไลน์ของเบลก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าเบลก็ยังไม่ได้มีอะไรใหม่ๆมาขายเนาะส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเป็นหน้าร้านซะเยอะกว่าขายของกินของทอดอะไรอย่างเงี้ยให้คนในชุมชนซะมากกว่าทุกคนค่ะนอนเปลตรงนี้เปิดพัดลมใส่สลัดทุกคนอืมบรรยากาศดีค่ะถ้ามันนอนได้นี่เบลก็คือสิมานอนนะถ้าเบลว่าย้านผีนะทุกคนค่ะ พอทำงานเสร็จแล้วลูกค้าก็เข้านะคะสักคนสองคนนี่แหละทุกคนวันนี้ไม่ได้ขายยำเลยมีแต่ทอดลูกชิ้นอย่างเดียวแล้วก็ทอดพวกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรอย่างนี้นะคะขายขนมอย่างเงี้ยก็มีลูกค้าเข้ามาบ้างประปรายนะก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะแต่ยังหน่อยเขาก็ได้ค่าได้ขั้นต่ำถึงมันจะไม่มีมากแต่ถ้าวันไหนมียำนะทุกคนมันจะอ่าห้าเลขห้าเลขหกขึ้นนะถ้ามาเท้ามียำเด้ถ้าเขาได้ขายยำได้ขายยำได้ขายลูกชิ้นด้วยมันจะเลขห้าเลขหกขึ้นเลยแต่ว่าถ้ามันมันไหนไม่มีก็ก็ธรรมดาเดี๋ยวเบลก็จะเพิ่มเมนูยำขึ้นมาอีกอย่างที่ทุกคนว่าแหละเนาะเผื่อว่ามันจะได้อีกนะวันนี้ก็ปิดร้านประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะเบลก็เก็บร้านเก็บอะไรเรียบร้อยให้เด็กไปอาบน้ำอาบท่าไว้แล้วกินคงกินข้าวเรียบร้อยนะคะพาลูกเข้าไปเข้านอนเนาะพรุ่งนี้ค่อยมาสู้กันใหม่นะคะเพราะว่าเราตื่นขึ้นมาในทุกวันวันนี้จะเจออะไรบ้างนะคะนั่นแหละทุกคนไปไม่เป็นไรเราก็ค่อยๆแก้ไขมันไปเนาะสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ